ลีลาการเต้นด้วยท่าทางที่ไม่เหมาะสมของวัยรุ่นชายหญิง การนำรถยนต์มาขับแข่งกัน เปิดเครื่องเสียงในรถเสียงดัง และยังมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างการเล่นน้ำสงกรานต์เป็นพฤติกรรมการเล่นน้ำสงกรานต์ของวัยรุ่นที่ถนนอุทยาน หรือที่ถนนอักษะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกข้อบังคับ ไม่ให้การเล่นน้ำสงกรานต์มีลักษณะไปทางล่อแหลม ต่อการเกิดปัญหาทะเลาะวิวาท หรือการเต้นที่ส่อไปในทางอนาจารแต่ข้อห้ามทั้งหมดกลับพบเห็นได้ที่นี่
ภาพของการเล่นน้ำที่กีดขวางการจราจรและมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในลักษณะนี้ค่ะ เป็นภาพที่พบเห็นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีค่ะทำให้ปีนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ในหลายพื้นที่ได้มีการออกมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
เช่นเดียวกับพื้นที่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทุกปีจะมีการนำรถยนต์เข้ามาจอดเล่นน้ำสงกรานต์มีการจับจองพื้นที่เพื่อตั้งเวทีเปิดเครื่องเสียงและขายแป้งสีและสินค้าต่างๆซึ่งบรรยากาศคล้ายกับที่ถนนอุทยานสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไป ทำให้สงกรานต์ปีนี้ตำรวจสภ.โพแก้วจังหวัดนครปฐมได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาฝ่ายปกครองและตำรวจในพื้นที่เชื่อมต่อวางมาตรการป้องกันและดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยเน้นการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากประชาชนและการตั้งด่านตรวจคัดกรองไม่ให้มีการนำรถยนต์เข้าไปเล่นน้ำในพื้นที่รวมถึงการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทที่อาจเกิดขึ้นด้วย
สถานีตำรวจภูธรโพแก้วเนี่ยเรารับผิดชอบเส้นสาย 4 เกือบทั้งเส้นนะครับ ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือเราก็จะตั้งจุดตรวจณบริเวณที่รอยต่อระหว่างสภ.กระทุ่มแบนกับสภ.โพแก้วคือบริเวณตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมีรถมาเนี่ยเราก็ให้ผ่านตามปกติเพียงแต่ว่าเราให้ชะลอตัวเพื่อคัดกรองรถที่ดูแล้วว่าถ้าเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเราก็ขอกรุณา ใช้หลักรัฐศาสตร์นะครับขอให้เลี้ยวกลับไปยูเทิร์นที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็กลับไปเข้าไปเล่นด้านนอกนะครับส่วนรถที่สัญจรตามปกติ หรือผู้ที่จะกลับบ้านเนี่ยเราก็จะให้ใช้เส้นทางตามปกติ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยณตรงนี้เนี่ยวันที่ 13 14 15เนี่ยเล่นกันถึง 2 ทุ่มครึ่งชาวบ้าน ที่อยู่ข้างทางเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเนี่ยไม่สามารถจะกลับมาเข้าบ้านได้ตามปกติณวันนี้เราก็เลยดำเนินการอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ตำรวจเชื่อว่าหากได้รับความร่วมมือจากประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นไม่เพียงแต่จะเป็นการลดเหตุอาชญากรรมต่างๆแต่ยังเป็นการร่วมกันรักษาและสืบทอดประเพณีสงกรานต์ให้เป็นประเพณีที่ดีงามตลอดไป วิทิตชอบขุนทศถ่ายภาพ darinreporter TNN 24 รายงาน